สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับในช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันดีกว่านะครับว่าจะมีทีมไหนนะครับที่มาในวันจันทร์นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นสองทีมใหญ่ทีมนี้นะครับก็คือ CHELSEA นั่นเองนะครับแล้วก็แพ็คมาด้วยอ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเจอกันนะครับในนัดหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับ CHELSEA และก็ แมนซิตี้นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป๊สเนี่ยจับคู่มาถูกเลยนะครับสำหรับ Club Selection ในวันจันทร์นะครับที่จะมาถึงก็เป็นสองทีมใหญ่นะครับที่หลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟน CHELSEA นะครับผมและก็แฟนแมนซิตี้ด้วยก็ตามนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แฟน CHELSEA กันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้มาดูกันซิว่าฝั่งของ CHELSEA เนี่ยขนใครกันมาบ้างนะครับสำหรับนักเตะแปดคนที่มีนะครับในวันจันทร์ Club Selection ในคลิปนี้เดี๋ยวพี่มา รีวิวนะครับผมนักเตะ CHELSEA ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้จะมารีวิวแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ละกันนะครับวันนี้ดู CHELSEA ไปก่อนละกันนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่คนแรกนะครับคนแรกก็จะเป็นเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งกองเต้เนี่ยก็มาด้วยค่าพลังเก้าสิบสามนะครับตันที่เก้าสิบหกกันเลยทีเดียวโอ้โหก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยนะเนี่ย โหดจัดมากๆนะครับตำแหน่งที่เอ็นโกโลกองเต้เล่นได้นะครับผมก็จะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับกองกลางนั่นเองนะครับเก้าสิบหกอันนี้คือเวลตันของเขาเลยนะครับในตัวฟีเจอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เด่นๆเลยเขาก็จะเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับก็ตั้งรับนั่นเองเก้าสิบสี่นะครับตรงนี้ค่าพลังที่โดดเด่นของเอ็นโกโลกองเต้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ดีนะครับ Defending ก็ดีโอ้โห balance เก้าสิบเก้านะครับ Defensive Awareness เก้าสิบเก้า Ball Winning เก้าสิบเก้านะครับ Aggression เก้าสิบเก้าเช่นกันนะครับโอ้โหบอลสั้นบอลยาวเก้าสิบสี่นะครับผมเก้าสิบ speed แปดสิบแปดนะครับ speed ต้นเก้าสิบสองนะครับ stamina เก้าสิบเก้าคือวิ่งไม่มีหมดนะครับอ่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยคือโหดมากๆนะครับในเรื่องของการไล่บี้คู่แข่งนะครับวิ่งตามเนี่ยคือสุดๆนะครับจะเห็นเอ็นโกโลกองเต้ทั่วทุกสนามเลยนะครับก็ต้องรอเปิดเอาแล้วกันนะครับพี่ก็คิดว่าจะเปิดเอาเอ็นโกโลกองเต้เหมือนกันนะครับในวันจันทร์เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับอ่ะคนแรกก็ผ่านไปแล้วกันนะครับไปต่อกันที่คนที่สองกันเลยดีกว่าครับคนที่สองนะครับผมก็จะเป็นจอร์จินโญ่นะครับผู้กระโดดยิงนะครับตัวนี้ก็มาด้วยค่าพลังเก้าสิบสองนะครับตันเท่ากันเลยเก้าสิบหกกับเอ็นโกโลกองเต้นะครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้ผมก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับก็คือกลางรับนั่นเองเก้าสิบหกนะครับแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ เล่นเป็นกลางธรรมดาก็เล่นได้เก้าสิบสองนะครับสำหรับจอร์จินโญ่จอร์จินโญ่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะอีกตัวเลยนะครับที่ ไล่กวดบอลนะครับผมแล้วก็คอยเติมเกมนะครับจอร์จินโญ่ก็เป็น อีกตัวเลยที่จบสกอร์ได้คมนะครับซึ่งมี skill ในเรื่องของการยิงจุดโทษด้วยนะครับสำหรับจอร์จินโญ่นั่นเองนะครับมาดูกันที่ค่าพลังโดดเด่นของเขาผมก็จะเป็นในเรื่องของบอลสั้นบอลยาวเห็นไหมครับโดดเด่นมากๆเลย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดสำหรับ lob pass และก็ lofted pass นั่นเองนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ธรรมดานะครับผมตามปกตินะครับแล้วก็ defending ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างโอเคเลยสำหรับกองกลางตัวรับแบบนี้นั่นเองนะครับยังไงใครที่รอจอร์จินโญ่ก็จัดได้เลยนะจ๊ะวันจันทร์นะครับผมโอเคมาลุยกันที่คนต่อไปครับคนต่อไปก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับผมคนที่สามของเราก็คือเกปาอัสซัมบาราก้านั่นเองนะครับเนื่องจากเกปาเนี่ยอกหักไปนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาได้แล้วนะผมตอนนี้ก็ฟอร์มเริ่มดีนะครับก็ได้เป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับก็น่าจะติดบอลดำไปยาวๆเลยแหละนะครับสำหรับคลิปที่คาดการณ์ว่าจะตกเป็นบอลทองก็เป็นแค่ฟอร์มเท่านั้นนะครับน่าจะกลับเป็นบอลดำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเกปาอัสซัมบาราก้านะจ๊ะโอเคเริ่มต้นที่เก้าสิบเอ็ดครับตันที่เก้าสิบสี่นะครับค่าพลังของเขาโดดเด่นที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ goalkeeping นะผมเพราะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตู เก้าสิบเก้า ทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหคือสุดมากๆนะครับเหนียวจัดนะครับเรื่องของกระโดดก็อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ Kicking Power แปดสิบห้านะครับสำหรับเกปาอัสซัมบาราก้านั่นเองนะครับเล่นตำแหน่ง จี เค ผู้รักษาประตูนะครับน้องๆใครที่ขาดผู้รักษาประตูก็จัดเกปาไปเซฟเหนียวๆได้เลยนะจ๊ะมาต่อกันที่คนที่สี่ครับคนที่สี่ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับแอนโตนิโอนะครับอ่ารูดิเกอร์ นะครับรูดิเกอร์ก็มาด้วยค่าพลังเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบหกโอ้โหเท่ากันกับกองเต้และก็จอร์จินโญ่เลยนะครับค่าพลังคือโหดมากๆนะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กในผมเก้าสิบหกนะครับโอ้โหก็ค่อนข้างดีนะครับรูดิเกอร์แต่ว่าพี่รู้สึกว่ารูดิเกอร์ไม่ค่อยแบบ อ่าจะเรียกว่ายังไงอ่ะเอาไปเล่นเนี่ยค่อนข้างเหวอนะครับไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่แต่ว่าอัพมาตัวนี้เนี่ยมี skill ที่เรียกว่า speed เนี่ยจัดมากนะครับผมค่าพลังของเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ speed อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ speed ต้นอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับ Physical Contact อยู่ที่เก้าสิบห้านั่นเองก็เรียกว่าแข็งแกร่งพอตัวนะครับ Stamina แปดสิบเก้านะผมก็ค่อนข้างไม่เหนื่อยยากนะครับค่อนข้างเล่นได้ทั้งแมตช์เลยแหละนะครับฟอร์มอาจจะไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะผมอยู่ที่หกน่าเทียบเป็นตัวปกติก็จะอยู่ที่ประมาณฟอร์ม C แล้วกันนะครับบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างดีนะครับแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะครับสำหรับรูดิเกอร์แล้วก็เขาเล่นในเรื่องของ defending นะครับ heading อยู่ที่เก้าสิบสามครับ jump อยู่ที่เก้าสิบเอ็ด defensive awareness เก้าสิบห้า ball winning เก้าสิบแปดนะครับแล้วก็การเข้าปะทะนะครับที่รุนแรงอยู่ที่เก้าสิบสี่นั่นเองสำหรับรูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กคนนี้นะครับน้องๆก็ลองดูแล้วกันนะครับขาดกองหลังก็จัดรูดิเกอร์ได้นะครับวันจันทร์เจอกันแน่ๆครับมาต่อกันที่คนที่ห้าครับคนที่ห้าก็จะเป็นคนนี้เลยวิลเลียมนั่นเองนะครับวิลเลียมก็มาด้วยค่าพลังเก้าสิบครับตันที่เก้าสิบห้านั่นเองก็ อาจจะไม่เท่ากองเต้นะครับ เก้าสิบหก ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับก็ถูกลดลงมาแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับมาดูกันที่ค่าพลังที่โดดเด่นนะครับสำหรับวิลเลียมก็จะเป็น dribbling นะครับผมก็เป็นการเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับเก้าสิบหกค่อนข้างดี speed จัดมากนะครับสำหรับ speed ต้นอยู่ที่เก้าสิบหกแล้วก็ speed ปกติอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับโดยวิลเลียมก็จะเล่นเป็นปีกนะครับผม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ และก็ เอส เอส นั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยก็เน้นเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับจบสกอร์ก็ค่อนข้างดีนะครับแปดสิบสามอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สามารถตัดเข้าในหรือว่าจ่ายบอลพาสบอลให้เพื่อนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับวิลเลียมอันนี้ก็ต้องลองดูแล้วกันใครที่เป็นแฟน CHELSEA เนี่ยก็จัดได้เลยนะครับสำหรับวิลเลียมโอเคไปต่อกันที่คนที่หกแล้วกันนะครับคนที่หกเป็นใครมาดูกันซิคนที่หกนะครับผมก็จะเป็นแทมมี่อับราฮัมนั่นเองนะครับอับราฮัมค่อนข้างโหดเลยนะครับมาในตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเก้าสิบนะครับเริ่มต้นแล้วก็ตันที่เก้าสิบเจ็ดโอ้โห เก้าสิบเจ็ดเลยนะครับพี่น้องคือมันจะโหดไปไหนครับแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะครับเขาอายุยังน้อยนะครับผมแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะครับก็ต้องโหดเป็นธรรมดานะครับค่าพลังที่โดดเด่นของแทมมี่อับราฮัมก็จะเป็น Offensive Awareness นะครับเก้าสิบเจ็ดอ่า Finishing นะครับเก้าสิบห้า Kicking Power เก้าสิบนะครับแล้วก็เรื่องของ Defending ก็จะเป็นเรื่องจัมป์เรื่องของลูกโหม่งลูกกลางอากาศนะครับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าก็ค่อนข้างดีนะครับไปกับบอลค่อนข้างดีเลยแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้าแล้วก็แข็งแกร่งนะครับสามารถแหวกกองหลังได้ดีเลยนะครับสำหรับแทมมี่อับราฮัมอาจจะบางนิดนึงนะครับเป็นนักเตะตัวที่สูงนะครับแต่ว่าอาจจะบางนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ speed จัดมากเก้าสิบสองแล้วก็แปดสิบ อ่าแปดสิบเก้านั่นเองนะจ๊ะตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็น ซี เอฟ นะครับผมที่เด่นๆเก้าสิบเจ็ดเลยตันของเขานั่นเองสำหรับแทมมี่อับราฮัมที่ก็รู้สึกว่าแทมมี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าคมกริบนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีหาช่องได้แม่นนะครับหาช่องเนี่ยวุบวับวุบวับจ่ายปุ๊บทะลุเรียบร้อยนะครับได้ประตูมาเลยสำหรับแทมมี่อับราฮัมก็ลองดูแล้วกันใครที่ขาดกองหน้าคมๆแบบนี้ก็ต้องจัดแทมมี่อับราฮัมเข้าทีมแล้วล่ะครับโอเคมาต่อกันที่คนที่เจ็ดครับก่อนที่เราจะไปจบคนที่คนสุดท้ายมันก็จะเป็นคนนี้นะครับคนที่เจ็ดก็จะเป็นมาคอสอารองโซมาคอสอารองโซก็มาด้วยค่าพลังนะครับเก้าสิบอ่าไม่ใช่สี่ แปดสิบเก้านะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบสี่นั่นเองนะครับสำหรับมาคอสอารองโซนะครับอารองโซก็ไม่ค่อยได้ลงต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับก็เห็นแวบๆวับๆนะครับหลังจากที่มาตกในยุคของแรมพาร์ดนะครับผมฟอร์มก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของลูกตั้งเตะนะครับ set piece taking อยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ stamina เก้าสิบเจ็ดอันนี้เด่นมากนะครับก็มีเรื่องของความอึดนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาให้อึดมากๆเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ลูกตั้งเตะเก้าสิบหกนะครับปั่นโค้งเก้าสิบนะครับบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างดีนะครับ cross บอลได้สบายๆเลยนะครับเก้าสิบ เก้าสิบสองนะครับสำหรับมาร์กอสอรองโซตำแหน่งที่เล่นได้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล บี เก้าสิบสี่นะครับ ซี บี แปดสิบสามนะครับผมยืนเซนเตอร์ก็ได้นะผมแล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ ก็อยู่ที่ แปดสิบห้านะครับ บีกบีกตัวขึ้นไปเล่นปีกต่ำแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ ดี เอฟ ก็เล่นได้ผม แปดสิบเก้า แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ แปดสิบหก ครับหน้าสูงก็เล่นได้ผมอ่ะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดสำหรับมาร์กอส อรองโซนั่นเองใครที่ชอบก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมมาจบกันที่คนสุดท้ายครับสำหรับแพ็คนี้ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับเมสันเมาส์นั่นเองนะครับสำหรับเมสันเมาส์ก็มาด้วยค่าพลังนี่ครับผม แปดสิบเก้า ตันที่ เก้าสิบแปดนะผมกลับกันเลยสำหรับตัวเลขของเขานะครับก็เป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับผมในแพ็คของ CHELSEA ในแพ็คนี้ในผมสำหรับวันจันทร์นี้ก็จัดเมสันเมาส์แทมมี่อับราฮัมได้เลยหรือว่าจะเป็นเอ็นโกโรกองเต้แล้วก็จอร์จินโยนั่นเองนะครับมาดูกันที่ค่าพลังของเมสันเมาส์ครับมีอะไรที่เด่นมากนะครับในครั้งนี้นะครับการมาของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอล dribbling เนี่ยผม ball control ที่ เก้าสิบห้า นะครับ dribbling เก้าสิบสี่ ครับการเข้าสกัดบอลยากอยู่ที่ เก้าสิบหก balance เก้าสิบเจ็ด นะครับบอลสั้นบอลยาว เก้าสิบสาม เก้าสิบหก set piece taking นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ปั่นโค้ง เก้าสิบสี่ speed จัดมากๆครับ เก้าสิบหก และก็ แปดสิบเก้า stamina ก็ไม่มีหมดเหมือนกันครับ เก้าสิบสาม ค่อนข้างดีเลยเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องยิงและก็เรื่องเติมเกมเลยนะครับสำหรับเมสันเมาส์ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถแย่งบอลเข้าสกัดบอลที่รุนแรงได้อีกนี่ผม เจ็ดสิบเจ็ด ตรงนี้ยังมี skill กระโดดนะครับลูกโหม่งลูกกลางอากาศได้ด้วยนะครับผม เจ็ดสิบแปด แล้วก็เรื่องของการบุกไม่ต้องห่วงนะผม แปดสิบเก้า finishing เก้าสิบ นะครับ kicking power ยิงแรงอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็น เอ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับก็เป็นกองกลางนะครับปรับลงมาแล้วนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือเปล่า อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับถ้าจำไม่ผิดก็ถูกปรับลงมาเป็นกลางรุกนั่นเองนะครับสำหรับเมสันเมาส์อ่ะไม่ใช่สิเขาเล่นเป็นกลางรุกอยู่แล้วนะผมพี่จำผิดนะครับนึกว่าพุรสิทธิ์โอเคขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็มีตัวที่น่าเปิดอยู่ด้วยกันนะครับสามตัวสี่ตัวเลยนี่ผมก็จะมีคนแรกเป็นเมสันเมาส์นั่นเองนะครับตันที่ เก้าสิบแปด นะครับคนที่สองก็จะเป็นคนนี้นะครับแทมมี่อับราฮัมนะครับคนที่สามก็จะเป็นคนนี้เอ็นโกโลกองเต้นะครับแล้วก็คนที่สี่ก็จะเป็นจอร์จินโยนั่นเอง เก้าสิบหก เช่นกันนะครับผมทุกคนก็ลองดูแลกันคิดพิจารณาดูแลกันสำหรับพี่เนี่ยเปิดแน่ๆนะครับสำหรับขับนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้ตัวไหนก็โคตรจะคุ้มเลยนะครับโอเคว่าเดี๋ยวเราอัปเดตไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลับ selection ที่จะมาในวันจันทร์สำหรับคลับของ CHELSEA นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับว่ามีใครโดดเด่นกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาน้องๆ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิป Channel ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ